ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งน้ำไหลขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มาตึกกระดุ้งคือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้มีหมู่มื้อนี้ สองคนสามคนพี่น้อง มาตึกน้ำกัน ม่วนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาลุ้นมื้อนี้เป็นแนวใด เจ้ากำลังเตรียมหามองลงอยู่ ผู้ลงแล้วก็มีพี่น้อง เอามาลุ้นพี่น้องมื้อนี้เป็นแนวใด แต่คือบ่หรือจังใดมื้อนี้ มาหลายคนแล้วมันได้การอยู่ดอกนี่แหละมองเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย แปลงไว้มองนี่แหละพี่น้องทางป่าออก แปลงไว้ไว้ตึก ตั้งแต่ช่วงน้ำมันยังบ่ทันได้หลายพุ่นละ ตอนนี้น้ำหลายแล้วก็มาตึกแล้วบัดนี้ เอามาลองมึงดูพี่น้อง อึ๊บ อืม อืมโอ้อย่างน้อบาดนี่ ได้งูพร้อมในบาดนี่เอา เก็บปลาปลานี่ก่อนพี่น้องเลย เก็บปลาสักก่อนแล้วจะเอาออก อืมก็งูป่าดอกมันมีพิษมีภัยดอก เนอะจะเอาออกนี่ ไป ไปทางใดทางพุ้น ฮะ มา อึบ นี่บ่เออโหปลาถูทงบาทเนี่ย เอา ฮนา ปลาถูทง ถูทงก็ตัวบ่ใหญ่ดอกถูทงก็ได้ เอา อยู่อีดอกแบบนี้ อืม มา อึบ อึบโอ้ มาดี ใครอยู่ใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่พอได้อยู่พี่น้องเลย อ๋อ นั่น อือ อึบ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 เออ ดี น่า ดี อืมใครอยู่แบบนี้มีป่าทุโทงน้ำอยู่ อืม เอา เอา พืช โอ้ใครอยู่ใครอยู่ ปลาน้อยปลา ปลา กระเดือดปลาขาว อืม มา อึบ อึบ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 เออ อืมไปอยู่ ปลาทุทงซับตาอยู่นี่ ก่อน อืม มา นี่บอกโอ้ฮะเด้ <laughs> โอ้ปลาถูทงบานนี่ เฮ้อ ได้การได้การ ปลาซิวซับตา เอา มา โอ้ไหลบาดนี่ ลงน้ำไหลโพด อือ โอดาปลาน้อย ปลาขาว ปลาคับของ โอ้ อืม เอาสำนี้ก็ได้ อืม อืม โอ้ปลายังไงนี่
โอ้ปลาทุกโค้งไปแล้ว
อืม อืม
น่าจะนอนเดียวนะ
อืม
แต่ทำ
อึบ โอ้โอ้ปลาอย่างปลาข้อก็มีบาทนี่ วาย โอ้ยปลาข้อมาแต่ทางใด <laughs> ปลาข้อก็มาเข้าได้บาทนี่ เอา
ว่าเป็นประแดกเป็นทางโหถึงเป็นมือ
เออ ได้อยู่ได้
ได้อยู่ในไข่กีเลยเนี่ย
อืม
สี่เส้นสามเส้น
อืม
รถเป็นสาม
อืม
แล้วกันนะ
อืม
อ๋อหมูปลา
ปลาคาบของโอ้
โอ้ยเป็นหมูเนาะปลาเนาะ
อืมจะปลาคาบของ
หมูปลาขับของมา จังไงคือหมูปลาพับจังไง
เออ <laughs>
เอาดีเลย
มาแล้วแต่ปลานางยังได้ได้เมื่อคืนนี่ อืม เออ
ปลาท้องบาดีแตกเลย
<laughs> ปลาถูทงบาดนี่ นาน เออ <laughs> อืม นาน โอ้โหตัวนั้นผมเอาก่อน โอ้
ลอยมา
ลอยมาเทื่อมันมา
มันเนี่ยมันตัวบักไห่
อืม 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 อุ๊บ มีบ่ มีบ่โอ้เออปลาอย่างอันนี้ ปลาสลิด ปลาขาว อึ๊บ อึ๊บ เออ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว อืม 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 อืมอันดี เอา ใครอยู่ดอกใครอยู่ดอก ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อืม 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 โอ้ไหลขนาด โอ้เอา มาดี อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังพอได้อยู่ อืม อืม โอ้โอ้มีแต่ปลาคาบของ ฮ่า ปลาคาบของบาดนี่เอา เออแต่ปลาคาบของได้เดี๋ยวนี้ อ๋อ น้ำรู้สึกว่าสิแห้งกว่าเก่าได้ เออ เออ เออคือแนวนี้ <laughs> บาทนี่ อืม สิแม่มันได้การ อืม จวด อ่าใครอยู่ใครอยู่ปลาขาว โอ้มีแต่ปลาขาวได้บาน อืม เอา เอาอันดีเอายังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังใครอยู่ยังใครอยู่ ไปพี่น้องบาทนี้ เมื่อได้บาทนี้ แม่บ้านมาฮับเอาแล้ว เมื่อบาทนี้ โอ้ปลาโถโทง <laughs> ยังได้ปลาโถโทงอยู่ เออ เด็สองตัว อืม เอา ได้การ เอาวางลงก่อน วางลงแล้วจัง เอาปลาขึ้นมัน อืม ดีพี่น้องได้หลายเติบอยู่ได้ล้างๆเนี่ยเออโอ้โธ่ อะดีอายุมือนี่ ให้แน่อยู่ดอกแบบนี้ อ่าเพราะว่าแต่มกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ประเดกน้ำผุนแบบบาทนี่ หืม อ่า โอเคบาทนี่ เอายกขึ้นดูคุณนาโอ้
โอ้ หลายแท้
ไหลเติบไหลเติบเอา
เอา
เอาคำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ